ข้อสามร้อยสามสิบสี่ เกี่ยวกับทิศนะครับ มาตาปิตุปฐานังนะครับการบำรุง นะครับมารดาบิดา ยถาภูตังครับตามที่กล่าวแล้ว พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่านะครับเป็น มงคลครับ มังคลันตินะวุจตินะครับเพราะ นำมานะครับซึ่ง ผลทั้งหลายแต่ผลทั้งหลายผลน่าปรารถนานะครับมีการสรรเสริญเป็นต้น นะครับมีการสรรเสริญเป็นต้นในโลกนี้ครับอิทะนะ ด้วยประการชนี้ ส่วนนะครับอีกในหนึ่งนะครับ การอะไร ปัญจวิทังอุปัฏฐานังครับการบำรุง ห้าอย่างครับ คืออะไรบ้าง พระนะนะครับ การเลี้ยงดู หนึ่งการเลี้ยงดูสอง การช่วยทำกิจกิจกรณะครับการช่วยทำกิจ กุระวังสัท ธะปณะนะครับ ที่สามการดำรงวงศกุล ทายัชชาละหะปฏิปัชชนังนะครับอันที่สี่ ครับการประพฤติสมควรซึ่งความเป็นผู้รับทรัพย์มรดกครับ อันที่ห้านะครับทักขิณานุปทานะนะครับการ ตามเพิ่มให้ซึ่งทักษิณานะครับ อุปทานังนามาชื่อว่าการบำรุง ห้าอย่างนะครับการเลี้ยงดูการช่วยทำกิจการดำรงวงศกุล การปฏิบัติสมควรแก่ความเป็นทายาทรับมรดก การตามเพิ่มให้ซึ่งทักษิณาอุทิศส่วนบุญให้เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว เพราะเหตุนั้นพระผู้เป็นพระเจ้าจึง ตรัสว่านะครับ พระผู้มีพระเจ้านะครับ เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่คหบดีบุตรครับชื่อสิคาระกะนะครับหรือสิคาระนั่นแหละจึงตรัสว่านะคหบดีบุตร คหปฏิปุตตะนะ ทิศเบื้องหน้าคือ นะครับมารดาบิดาบุตรที่มาทิสามาตาโดนะครับ ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาครับอันบุตรเพึง บำรุงนะครับด้วยฐานะ ห้าอย่างนะครับ คือ <coughs> อะไรบ้างสำคัญนะครับดูให้ดี เอ่อ เราใช่ไหมครับอันท่าน เลี้ยงดูแล้วนะจากเลี้ยงนะ ท่านทั้งสองครับตอบแทน แล้วก็จากทำกิจของนะท่านทั้งสองครับ จากดำรงวงศกุล นะครับแล้วก็ จากปฏิบัติ ซึ่งความเป็นผู้นะควรแก่การรับทรัพย์มรดก นะครับ ห้าอย่างนะ หนึ่งนะครับ เราท่านเลี้ยงดูมาแล้วจากเลี้ยงดูท่านตอบแทน สอง เราจะทำกิจของท่านทั้งสอง สามเราจะ ดำรงวงศกุล สี่ เราจะปฏิบัติ สมควรแก่ความเป็นผู้ รับทรัพย์มรดก นะครับ แล้วก็ห้านะครับ อย่างหนึ่งนะที่ห้า ก็คือเมื่อ มารดาบิดาครับละจากโลกนี้ไปแล้วจากตามเพิ่มให้ซึ่ง ทักษิณานะครับนะมีอะไร
มีโยมถวายมาเมื่อกี้ครับ กาแฟครับ
ห้าอย่างนะครับ นะ ดูก่อนหบริบทนะครับ มารดาบิดาไหมครับ คือที่เบื้องหน้าบุตรนะครับพึง บำรุงด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้แลนะครับนี่แหละห้าอย่าง จำไว้นะครับมารดาบิดาคือทิศเบื้องหน้านะครับต้องช่วยดูแลนะครับห้าอย่างเหล่านี้ มีอะไรบ้าง ตัถะนะครับ บรรดา บทเหล่านั้นในบทนี้ว่าฐาเนหินะครับพึงทราบวินิจฉัย ดังนี้ครับเอถะเป็นวินิจฉัยนะครับจำไว้ด้วยนะเวลาแปลนะครับ คือพึงทราบวินิจฉัยในบทว่าฐาเนหินะครับ ดังนี้แหละ อะไรบ้างนะครับ เขาจะมาวิเคราะห์คำว่าฐานังนะครับพลังนะครับพลังนผล ติฏฐตินะครับย่อมตั้งอยู่ ติดเอถะครับใน เหตุนั้น นะครับ เพราะความที่ผลนั้นเป็นไปเนื่องด้วยเหตุนั้นครับ คือผลมันก็มาจากเหตุแต่แหละนะครับเป็นไปเนื่องกัน เพราะเหตุนั้นเหตุนั้นจึงชื่อว่าฐานะครับแปลว่าเป็นที่ตั้ง หรือว่าเป็นไรครับนะคือ เหตุ นะครับ เตนะอาหะอัตถกถายังดูเนี่ยต้องแปลไม่ได้ไม่ใช่ว่าในมาในไม่มีนะครับ เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้น นะครับ ท่านคือพระอาจารย์ท่านจึงกล่าวไว้ในอัตถกถา นะครับว่าการเนหิ นะ ต่อไปนะครับภาวะนะภาวโวนะครับความที่มารดาและบิดานะทั้งสองนะครับ นะเป็น ทิศเบื้องหน้า นะครับเพราะ <coughs> บัณฑิตนะครับเพิงเห็นสมกันครับอัฏฐสลิขะนะเห็นสมกันโดย เนื้อความครับอัฏฐะนะโดยความเป็นเนื้อความที่เบื้องหน้านะครับมารดาบิดานั่นแหละ ตถาหิครับจริงอย่างนั้น ดูให้ดีนะครับ จริงอย่างนั้นนะครับมารดาบิดาเหล่านั้น <coughs> ทำไม ชื่อว่า ปุรัตถิมาทิสานะครับเป็นทิศเบื้องหน้า นะครับเพราะอะไรบ้างดูโตปัจจัยให้ดีนะครับต้องกำหนดเวลาแปลเหมือนแปลโดยชนะเหมือนเดิมนะครับ เพราะนะครับบุรัต บุรัตถภาวโตครับเพราะ อยู่เบื้องหน้าแห่ง บุตรทั้งหลายครับปุตตานังนะ แล้วก็อะไรครับเพราะ แสดง นะเพราะแสดง คืออ้างครับอปาทิสานโตนะเพราะแสดงคือ ว่านะครับอ้างนะโดยความเป็นผู้ มีอุปการะแก่บุตรทั้งหลายนะครับอุปการิกะนะ เพราะเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์นะไหมครับจึงกล่าวว่ามารดาบิดา พึงทราบว่า เป็นทิศเบื้องหน้าเพราะ ท่านเป็นผู้มี อุปการะก่อนครับปุบ บุพพุปการิตายะนะ บทว่าพระโตที่เลี้ยงนะครับความว่านะครับเราอันมารดาบิดาเหล่านี้นะครับเลี้ยงมาแล้ว นะครับ ก็นะไหมครับพระนางยุปัจจัยนะคือธาตุตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับความหมายเดียวกันก็เปลี่ยนเป็นยุปัจจัยเฉย ก็อะไรครับการเลี้ยงนั้น นะครับเป็น กิจอันมารดาและบิดาทั้งสองครับให้เป็นไปแล้วเพราะว่าติดตังหน้ากัดนอกกำในนะครับ ให้เป็นไปแล้วด้วยการนำอะไรมา ด้วยการนำปัจจัยแห่งสุขเข้าไปครับ สุขะปัจจยะอุปสังหรณะนะ และอะไรครับด้วยการนำปัจจัยแห่งความทุกข์ออกไปครับ นำความสุขมาให้นั่นแหละแล้วก็นำความทุกข์ออกไปจากลูกครับจำเดิมแต่ลูกเกิดแล้ว นะครับเนี่ยแหละ เลี้ยงดูครับ เพราะเหตุนั้นนะครับพระอัฏฐาจารย์นะครับทัศเสตุงนะ นะครับพระอัฏฐาจารย์นะครับเพื่อจะแสดงการเลี้ยงนั้นจึงกล่าวว่า อามารดาบิดานะครับให้ น้ำนม ให้ดื่มนะครับ ได้ให้ดื่มน้ำนม นะครับแล้วก็เลี้ยงดูครับจนเติบใหญ่ให้มือและเท้าเจริญแหละคือให้เติบใหญ่ขึ้นมานะครับ นะให้เติบใหญ่ครับเอาปากนะครับดูดอะไร น้ำมูกออกเลยนะครับ ทะเลาะไม่รู้ตัวหรอกครับเออตอนเด็กเห็นไหมล่ะพ่อแม่ทั้งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว มีน้ำมูกอยู่หายใจไม่ออกก็ดูดให้ครับเอาออกให้ เออ นะครับเอาปากดูดเลยสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะมีที่ดูดครับ นะดูดออกเลยครับ แล้วก็กลืนเลย <coughs> น้ำมูกครับแล้วก็อาบน้ำให้ครับแต่งตัวเลี้ยงดูทาแป้งหน้าขาวเลยใช่ไหมครับ ประคับประคองอย่างดีอ่ะ เนี่ยนะครับประดับอาบน้ำเลี้ยงดูประคับประคองครับเนี่ยอย่างดีเลย นะครับเนี่ยแหละเราเลี้ยงดูไหมครับ บทว่านี้ไหมครับความว่า เราจะเลี้ยง มารดาบิดาทั้งสองเหล่านั้นครับผู้อายุมากแล้วผู้แก่ครับผู้สูงอายุนั่นแหละ ด้วยอะไรครับด้วยกิจมีอะไรบ้างนะ ล้างเท้านะอาบน้ำให้แล้วก็ให้ข้าวต้มแล้วก็ข้าวสวยนะครับเป็นต้นนะ ให้ทรัพย์สินเงินทองให้อะไรทั้งหมดนะครับเลี้ยงดูทุกอย่างเลย นะครับดูแลทุกอย่างเลยเคยไหมสนอไม่เคยครับมีทำมาเดือดร้อนอย่างเดียว สองบทว่ากิจจังเนสังนะครับความว่าเราจัก <coughs> นะครับ พัก ตั้งไว้ซึ่งกิจนะครับของตนคือพักนั่นแหละครับหมายความว่าอะไรล่ะ พักกิจของ ตนไว้แล้วนะครับไปอะไรครับ ไปทำกิจนะครับที่เกิดขึ้นแล้วในราชสกุลครับในตระกูลของตนนั่นแหละครับการงานในในตระกูลที่ช่วยพ่อแม่ทำนะครับ ของมารดาบิดานั่นแหละนะครับพักกิจของตนไว้ก่อนไม่ให้ทะเลาะพักไว้ก่อนคุยโทรศัพท์ กับคนโน้นคนนี้ทำไมครับก็พักไว้ก่อน เออไปช่วยใครล่ะ เออพ่อแม่ก่อนครูบาอาจารย์ก่อนครับ มากวาดมาทำความสะอาดอะไรก่อนรู้ไหมเล่า เออพักไว้ก่อนครับมันเป็นเวลารู้เวลาบ้าง ทำเสร็จถึงทำไมล่ะ เออถึงไปครับ ไปคุยใครก็ไปใช่ไหมล่ะ คุยกับหมาไหนก็ไปครับ ต่อไปนะครับ <coughs> อันนี้อันแรกนะครับ ข้อหนึ่งเห็นไหมอ่ะ ฐานะแรกครับข้อหนึ่งในฐานะพึงทราบวินิจฉัยในฐานะนี้ว่านะครับกุละวังสะทเปสามิในฐานะนี้ว่าครับจากอะไรเราจะดำรงวงศกุลครับอันแรกเลยใช่ไหมล่ะ เพราะอะไร ยสมาแปลว่าเพราะเลยนะครับเพราะเหตุที่อะไรครับการ ไม่ยังอะไรครับสมบัติของมารดาบิดามีนาเป็นต้นให้อะไรครับ ให้ชิบหายแล้วก็รักษาไว้แปลรวบนะครับอวินาเสตวาปุพพการกิยาในลักขณังนะครับ และรักษาไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ชื่อว่าอะไรครับการนังเป็นเหตุแห่งความตั้งมั่นสืบสืบกันมาครับปรัมปรายะนะสืบกันไปครับแห่งวงตระกูลนะของมารดาบิดาทั้งสอง แล้วก็อะไรครับอะเนือง เอ่ออะไรครับเพราะเหตุที่การสืบต่อ นะครับเพราะเหตุที่ คาติตวานะครับการสืบต่อไปนะครับ แห่งสกุลนะของมารดาบิดานั้น นะ ย่อมเป็นอะไรครับ <coughs> ย่อมเป็นอันบุตร นำไปแล้ว นะครับย่อมเป็นอันบุตรทำไมครับ นำไปแล้วด้วยการนำมารดาบิดาออกจากข้างหลังใช่ไหมอ่ะนาการนำบิดามารดานะครับออกจากวง นะครับ ที่วงตระกูลที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมครับอธรรมิกะนะคือออกจากการคบคนพาลนั่นแหละนะครับไม่ตั้งอยู่ในธรรมครับ โดยในเป็นต้นอย่างนี้ว่านะครับ อะไรครับเรียกในนะ อะไร พวกเราครับพึงฆ่าบุรุษคนหนึ่งผู้เสมอกับด้วย ผู้เสมอกับตนครับด้วยสมบัติมี นะครับสกุลแล้วก็ประเทศ นะครับเป็นต้นนะ ครับเป็นต้นแล้วครับ นำอะไร กำไล วะละอย่างนะกำไลแก้วมณีครับ นะกำไลแล้วก็แก้วมณีที่ผูกไว้ที่คอหรือที่มือไปครับ นะแล้วก็ทำไม เอ่อ ให้เลิกทำไมครับให้สละนั่นแหละ นะครับให้เลิกละความยึดถือนั้นเสีย นะ เข้าไปตั้งไว้ในวงศกุลที่ประกอบด้วยธรรมคือไปคบบัณฑิตครับ นะที่เป็นไปแล้วโดยการเว้นจากอะไรครับจากการ เบียดเบียนใช่ไหมครับ นะเว้นจากอกุศลและการมีการเบียดเบียนเป็นต้น นะ แล้วก็อะไรทเปนะนะตั้งไว้แหละแล้วก็ด้วยอะไรด้วยการไม่ ไม่เข้าไปตัดทานนะครับ นะตัดทานที่มารดาบิดาเหล่านั้นให้ไว้แล้วครับ เออเคยให้ทานไว้ได้แบบไหนก็ต้องทำตามดำรงวงศกุลไว้นั่นแหละ นะครับเหตุนั้นพระถาจารย์นะครับเพื่อจะแสดง ความนั้น จึงกล่าวว่านะครับ จึงกล่าวว่าอะไร <coughs> บุตร ไม่ให้สมบัติของมารดาบิดาครับมีอะไรครับนาสวนแล้วก็เงินแล้วก็ทองเป็นต้นนะครับ ให้ชิบหายไป รักษาไว้นะครับรักษาไว้ให้ดี นำมารดาบิดานะครับออกไปจากวงตระกูลที่ ไม่ประกอบด้วยธรรมครับตั้งไว้ใน ตระกูลที่ประกอบวงตระกูลที่ประกอบด้วยธรรม นะครับไม่อะไรอีก ไม่เข้าไปตัดใช่ไหมครับ ไม่เข้าไปตัดพัดตั้งหลายมีแสดงว่าเป็นต้นนะครับ ที่วงตระกูลใช่ไหมครับ นำมาแล้วนะครับให้เป็นอยู่ให้เป็นไปอยู่นะครับ ชื่อว่า ดำรงวงศกุลครับเนี่ยแหละดำรงวงศกุลนะครับ รักษาไว้อะดำรงวงศกุลนะครับดูให้ดีนะ สรุปก็คือนะครับดำรงวงศกุล ก็คืออะไรล่ะ ก็ เอ่ออะไรนะครับไม่ทำให้ทรัพย์สินสมบัติของครอบครัวนะของพ่อแม่นั่นแหละครับมีนาเป็นต้นนั่นแหละนะครับไม่ให้ชิบหายไปรักษาไว้ให้ดี นะครับที่สืบสืบต่อกันมานะครับที่ทำสืบต่อกันมาแล้ว นะไม่ให้เสียหายนะครับ นะแล้วก็อะไรอีกก็นำมารดาบิดานะครับที่ทำไมล่ะ ไม่ประกอบด้วยธรรมนะครับ จากวงศกุลที่ไม่ประกอบด้วยธรรมนั่นแหละที่เป็นไปในเป็นต้นว่าจะไปปล้นเขาไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยให้ออกมานะครับให้สลายเขาเนี่ยเบียดเบียนเขาเนี่ย เอามารดาบิดาออกมานะครับ นะ ให้มาตั้งอยู่อะไรในตระกูลที่ มีธรรมครับมาคบบัณฑิตนั่นแหละออกจากคนพาลมาคบบัณฑิตครับ นะ ให้เว้นจากการเบียดเบียนนะเป็นต้นนะครับไม่ให้มีนะครับมันก็ตั้งไว้นั่นแหละแล้วก็อะไรอีกอันที่สามก็ ไม่เข้าไปตัดทานครับ ตระกูลนี้เคยทำบุญ พระเท่านี้เคยทำบุญทุกวันพระทุกวันทุกวันนะครับพอมาถึงสลอข้าวไม่ทำมาแล้ว เออเลิกทำโรงพระไม่มีแล้วครับไม่ไปวัดไม่ใส่บาตรไม่ทั้งสิ้นครับ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยครับอย่างเงี้ย เขาเข้าไปตัดทานนะครับที่พ่อแม่เคยให้มาแล้วเคยนำมาแล้วสืบสืบต่อกันมาทำกันมาเรื่อยๆครับ มีงานก็ไปครับงานบุญงานกฐินงานผ้าป่างานประจำปีได้ช่วยเหลือขวนขวายวัดตลอดครับ พอถึงรุ่นสล็อตเป็นไงครับไม่มีแล้ว เลิกครับลงโลกจิตเลิกหมด ไม่ทำครับ อย่างเงี้ยตัดเข้าไปตัดนะครับ ฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้นะครับเนื้อความนี้ไว้นั่นแหละนะครับไม่ทำให้ สมบัติของมารดาบิดาครับ นาสวน เงินทองเป็นต้นนะครับ ไม่ให้ ชิบหายไปรักษาไว้ให้ดีนะครับนำมารดาบิดาออกมาจาก วงที่ไม่ประกอบด้วยธรรมครับจากคนพาลให้มาดำรงอยู่ในวงที่ประกอบด้วยธรรมนะครับมาคบบัณฑิตนั่นแหละนะครับแล้วก็ไม่เข้าไปตัดสลากภัตเป็นต้นนะครับ ที่ วงตระกูลก็ทำสืบต่อกันมาแล้วครับให้เป็นไปแล้วเนี่ยชื่อว่า ตั้งดำจากชื่อว่าดำรงไว้ ซึ่งวงตระกูลครับ ต่อไปอันที่สอง คำอะไรเพื่อวิจัยในฐานะนี้ว่าอะไรครับทายัตชังปฏิปัชชามิ นะครับก็คืออะไรครับปฏิบัติ สมควรแก่ความเป็นทายาทครับรับทรัพย์มรดกกันแล้วอย่างสุดท้ายใครจะให้ครับไม่น่าจะให้ครับมีใครให้เราล้างผลาญหมดครับ ไปแจกเขาหมดครับ มีวิจัยตรงนี้นะ เพราะอะไรครับ เพ <coughs> ราะเหตุที่ บุตรใช่ไหมครับ บุตรประพฤติ นะครับ ประพฤตินะครับโดยความ โดยความเป็นผู้ควรโยคะโยคีโยคะยะวภาเวครับผู้ควรแก่การได้รับความเป็นทายาท นะครับ ได้รับความเป็นทายาทนะครับชื่อว่านะครับปฏิบัติความเป็นผู้รับทรัพย์มรดกครับ บุตร ประพฤติอย่างอื่นนอกนี้ครับไม่ชื่อว่า ณอิตโดนะไม่ชื่อว่าปฏิบัติความเป็นผู้รับทรัพย์มรดกเลยครับนะฉะนั้น นะพระอัฏฐาจารย์ จึงกล่าว เพื่อแสดงความนั้นจึงกล่าวว่านะครับมารดาบิดา <coughs> นะครับ มารดาบิดา ถึง ความอะไรครับ เข้าไปตัดสินใช่ไหมครับวินิจยังอ่ะถึงความตัดสินใช่ไหมครับ เด็กทั้งหลายครับผู้ไม่ประพฤติ อยู่ในโอวาทใช่ไหมครับ ผู้ไม่ประพฤติอยู่ในโอวาทของตนบอกยากนะเลยครับประพฤติผิด ทำให้ไม่เป็นบุตรครับตัดสินเลยวินิจฉัยเลยครับถึงการวินิจฉัยเลยอ่ะทะเลาะจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะใครจะให้มาทรัพย์มรดกครับ เออ ทำให้เป็นลูกอ่ะตัดขาดเลยครับไม่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันเลยครับแบบนี้นะ ตัดขาดเลยครับ บุตรเหล่านั้นย่อมไม่ควรแก่ความเป็นทายาทครับเนี่ยแหละ เออจะมารับทรัพย์มรดกได้รับทรัพย์ก็ชิบหายหมดสิครับอย่างนี้นะครับทำมาตั้งนานแล้วนะครับ เอ่อ ต่อไปนะครับ บุตรเหล่านั้นนะครับไม่ควรแก่ความเป็นทายาทครับย่อมทำบุตรทั้งหลายผู้ประพฤติอยู่ในโอวาท นะครับโอวาเทปวัตตมาเนนะ โอวาทก็ให้เป็นเจ้าของแห่งสมบัติในสกุลครับเนี่ยแหละใครเชื่อฟังพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะครับก็จะทำจะได้รับทรัพย์มรดกนะครับที่พ่อแม่รักษามาให้นี่แหละครับ ก็อธิบายอีกครับบรรดา บทนั้นสองบทว่าวิทยังปัตตวาครับก็คือถึงการตัดสินว่าไม่ใช่ลูกอะนะครับถึงก็ถึงการตัดอันมาแล้วอย่างนี้ว่านะครับ เราอะไรล่ะ <coughs> นะครับ เราสละบุตรละไม่เอาแล้วครับทิ้งบุตรแล้วนะครับ คำว่าทักขินัง ครับคำว่าทักขินังครับเรา จากทำการให้ส่วนบุญนี้นะครับปัตตะปฏิปฏิไปส่วนบุญนะครับทานังนะให้ส่วนบุญแก่อะไรครับมารดาบิดานะครับ เหล่านั้นนะครับตามเพิ่มให้นะครับจำเดิม นะแต่วันที่สาม นะครับ ที่ อะไรครับตายไปแล้วนะครับนะตามเพิ่มให้ เอ่ออะไร อีกนะครับ กิมัตถังนะครับถ้าคำถามพึงมีว่านะครับเพื่ออะไร อุทิศส่วนบุญให้นะครับ กิมัตถังนะครับหากมีคำถามว่าเพื่ออะไรนะครับคำตอบพึงมีว่านะครับเพื่อ อะไร เพื่อให้ทานนั้นถึงแก่มารดาบิดาเหล่านั้นนะครับในการทำบุญนะ นะครับถึงแก่มารดาเหล่านั้นถามว่าก็ทานนั้นย่อมถึงแก่มารดาบิดาผู้ล่วงลับไปแล้วหรือ เนี่ย กิมปเนตังทานังเปตานังปาปุนาติครับ ทานถึงแก่มารดาผู้ล่วงลับไปแล้วหรือ ก็ในปัญหานี้ใช่ไหมครับ นะข้าพเจ้ามาจำต้องกล่าวครับแก้เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงพยากรณ์ไปแล้วนะครับทานที่ให้ไปแล้วครับมี ผลแน่นอนถึงแน่นอนใช่ไหมครับในฐานะที่ มารดาบิดารับได้นะครับถึง มารดาบิดาไปเกิดที่ไหนแล้วเป็นสวรรค์บนสวรรค์เป็นเทวดาไหมครับ ก็เห็นลูกนะครับอุทิศส่วนบุญให้สละอุทิศส่วนบุญให้ ก็ทำไมครับเออก็มาช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าส่วนบุญนี้ก็ไม่ได้จำเป็นแล้วเพราะว่าท่านไปเกิดบนสวรรค์แล้วมีแต่สล็อตลูกชายนะครับจะไปตกนรกเป็นเปรตอย่างไรยุ่งตรงนี้แหละ เออเขาก็เห็นสล็อตทำบุญโอ้โหดีแล้วดีแล้วสาธุอนุโมทนาด้วยเขาได้บุญในการอนุโมทนานะครับ พ้นจากเปรตนรกแน่ถ้าลูกเราทำนี้ตลอดจะไหมนะไม่ทำแค่วันเดียวครับ เออไม่ได้นะครับ ทำตลอดเลยแต่ถ้าพ่อแม่นะครับนะก็ไปเกิดในอบายนะครับ นะ เป็นเปรตพวกนี้นะครับก็ ที่รับส่วนบุญได้นะครับ ก็มีก็สามารถเป็นไปได้ครับก็ไม่แน่นอนคติ ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับถ้าท่านไปเกิดในที่นี้ ในเปรตที่รับส่วนบุญครับปรทัตโตปชีวิกาเปรตก็ ต้องทำไมล่ะรับส่วนบุญอย่างเดียวครับ รับส่วนบุญอย่างเดียว นะ ฉะนั้นก็ <coughs> สำคัญนะครับ ห้าอย่าง อย่าลืมนะครับ พ่อแม่เนี่ยดูแลบุตรด้วยห้าอย่างไม่ว่ามีสักอย่างหนึ่งไหมล่ะ เออเลี้ยงดูนะครับพวกนี้นะ เลี้ยงได้มอบ การงานที่ดีให้นะพ่อแม่นะครับมีนะหาคู่ครองให้ด้วยนะของพ่อแม่ไหมครับตัวรถมียังล่ะ ดูให้ยัง รู้ได้ไงเขาดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เออเมื่อพ่อแม่ทำด้วยฐานะนี้แล้วไหมครับลูกก็ต้องตอบแทน เนี่ยเลยครับเลี้ยงดูท่านตอบแทน ทำกิจการงานของท่านดำรงวงศกุลให้มั่นคงให้ครับแล้วก็ปฏิบัติให้สมควรกับความเป็นทายาท แล้วก็ตามเพิ่มให้ถึงทักษิณานะครับห้าอย่างนี้ ลูกก็ต้องทำตอบแทนนะครับนะบุญคุณ พ่อแม่ครับ เนี่ยอันนี้มาในพระบาลีเลยนะครับสิกขาละกะสูตรกับสิงคาละสูตรนะครับเกี่ยวเรื่องทิศนะครับ